สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมา ราคาถูกนะครับ วันนี้ก็นำพระมาแบ่งปัน ให้ได้ชมได้เช่าหากันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับมานะครับนี่ส่วนวันนี้นะพี่นะ วันนี้ได้พระนี่พวกนี่เป็นพระใหม่นะพี่นะ เป็นพระอาจารย์ต้อมนะครับ วัดอะไรนะนี่ วัดท่าสะแบงนะครับ อาจารย์ต้อมนะ มีพระปิดตาอาจารย์ต้อม อันนี้เป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลา อันนี้เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่หนึ่งนี่นะครับ ได้เหมาติดออกได้เหมาติดมาแบบนี้นะพี่นะ ก็คัดมาให้พี่นะครับ นี่นะวันนี้ก็จะมีแล้วก็มีชุดนี้นะครับนะ พี่นี่อ่าอันนี้เป็นอ่าเราก็มานี่เป็นช่องทางการติดต่อของป้อมพระเครื่องนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code Line นะพี่นะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code Line ได้นะครับเผื่อพี่ท่านใดอยากชมรูปเพิ่มเติมนะครับนะ ส่วนพี่ท่านใดนะครับไม่ได้ไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับนะ นี่นะนี่นี่มาส่วนช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาด อี พี ใหม่ๆของป้อมพระเครื่องนะครับนะพี่นี่วันนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มรายการตรงนี้กันก่อนนะพี่นะ นี่เป็นพระปิดตานะครับ นี่ขออนุญาตซูมนะพี่นะ เป็นพระปิดตานะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาอาจารย์ต้อมนะครับ วัดท่าสะแบงนะนี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นพระปิดตานะพี่นะ นี่ก็มีเนื้อนี้มีทั้งหมดห้าองค์นะพี่นะ เนื้อนี้มีทั้งหมดห้าองค์นะครับ อันนี้เป็นเนื้อขระเนื้อออกขาวนะครับ นี่ นี่ อันนี้มีทั้งหมดห้า ห้ารายการนะพี่นะ มีเท่านี้นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนะ นี่ นี่นะครับ มีสองเนื้อนะพี่นะนี่มีสองเนื้อแบบนี้นะครับ นี่นะไอ้พวกนี้นะครับ ผมเอาองค์ละสามร้อยบาทนะครับ อันนี้องค์ละสามร้อยบาทนะพี่นะ ผมเอาองค์ละสามร้อยบาทนะครับ ผมเอาติดมาแบบนี้นะพี่นะ นี่มีเนื้อนี้มีห้าองค์นะครับ และก็เนื้อนี้มีห้าองค์นะครับ นี่มีอย่างละห้าองค์นะสวยๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่ นี่เอารายการไอ้พวกนี้เอาองค์ละสามร้อยบาทนะครับ เอาองค์ละสามร้อยบาทนะนี่ต่อไปนะเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จด้านหลังเป็น รูปหลวงปู่มหาศิลานะครับปีหกสามนะพี่นะรุ่นหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับนี่เป็นเนื้อออกเทาๆแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้องค์ละสามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับมีทั้งหมดห้าองค์นะครับเนื้อนี้มีห้าองค์นะพี่นะ นี่ นะครับนี่ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นไอ้นี่นะเป็นพระเนื้อผง นะครับเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่สวยๆคมๆแบบนี้นะพี่นะ สวยๆนี่ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะครับดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะ นี่ อันนี้เอาองค์ละสามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับมีแค่ห้าองค์นะพี่นะมีจำนวนจำกัดนะครับมีห้าองค์นะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจไงรีบทักเข้ามาหรือโทรเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปดนะครับนี่มีห้าองค์นะครับดวงเศรษฐีนะพี่นะ ต่อไปนะครับนี่เป็นรุ่นอะไรผมไม่แน่ใจนะด้านหน้าเป็นหนุมานแบบนี้นะครับด้านหลังนะเป็นนี่เป็นแบบนี้นะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะครับรุ่นบารมีครูนะครับอันนี้เป็นรุ่นบารมีครูนะพี่นะรายการนี้เอาสามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะพี่นะมีห้าองค์นะครับนี่ นะครับผมคัดมานะครับมีทั้งหมดอย่างละห้าองค์นะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบสนใจยังไงอย่าลืมรีบโทรเข้ามานะครับเพราะมีจำนวนจำกัดนะครับมีเท่านี้นะเท่าที่พี่เห็นนะครับนะ เนี่ย มาต่อไปนะครับเราก็มาชม รายการปกติของเรานะรายการองค์ละห้าร้อยบาทนะครับรายการองค์ละห้าร้อยบาทนะ อันนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนี่ เป็นเหรียญเกลาแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สองนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะพี่นะสองสี่หกห้านะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สองนะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่สามนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับสองสี่หกหกนะพี่นะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับด้านหลังเป็นหลังหนังสือแบบนี้ที่ระลึกได้มามนสการณเมืองพิษณุโลกนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่หกนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่ามันนะครับลงรักแบบนี้ครับสภาพผ่านการใช้นะหรือผ่านการแขวนมานะพี่นะ นี่ลงรักเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับเนื้อเน่าๆนะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่แปดนะครับเป็นพระ จอบใหญ่นะครับเป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะนี่เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่แปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เก้านะครับเป็นพระหลวงปู่สุขนะครับเป็นพระหล่อโบราณหลวงปู่สุขสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ วัดปากคลองมะขามเท่านะพี่นะนี่ด้านหลังมีรอยจานนะครับด้านหลังเป็นรอยจานมือนะ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบนะครับเป็นพระ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นหัวโตนะครับปีสองพันห้าร้อยนะพี่นะรุ่นหัวโตนะครับสองพันห้าร้อยนะพี่นะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อเพชรนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะพี่นะหรือเกาะพังงานนะครับ หรือเกาะพังงานนะพี่นะนี่เป็น เหรียญนี้สวยๆนะครับเป็นออกผิวไฟนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ วัดสะพานสูงนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่ข้าวหลามตัดนะครับทรงข้าวหลามตัดแบบนี้นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขลงยานะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขลงยาสวยๆแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นรายการที่สิบสามนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นนี่นะครับเป็นเหรียญเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมมีหูนะครับเป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมมีหูนะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับ วัดคลองขอมนะพี่นะ วัดคลองขอมนะครับนี่ด้านหลังเป็นหลังยันเนี่ยแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังเป็นหลังยันนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยานะครับนี่เป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยาสวยๆแบบนี้นะพี่นะ สองสี่หกเจ็ดนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้านะพี่นะ นะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดครับชอบสนใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นไว้ให้แบบนี้นะครับด้านบนนะครับจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code Line นะเป็นสแกน คิว อาร์ Code Line นะพี่นะ นะครับเผื่อพี่อยากชมรูปเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดเข้ามาได้นะ ส่วนพี่ท่านใดนะครับไม่ได้เล่นไลน์นะครับรบกวนโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปดนะครับเบอร์นี้นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะครับนะและสามารถแอดไลน์เป็นเบอร์โทรได้ด้วยนะครับนะ แล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาด อี พี ใหม่ๆของป้อมพระเครื่องพระเหมาราคาถูกนะ นะครับนี่ ช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับแล้วแต่พี่ท่านใดสะดวกแบบไหนนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่สิบหกนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นลงยานะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นลงยาสวยๆแบบนี้นะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จปากน้ำนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จปากน้ำเคลือบชะแลกนะครับนี่ เป็นเคลือบชะแลกเก่าๆแบบนี้นะครับยันลึกๆคมๆนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบนไดอิฐนะพี่นะ ดูตัวหนังสือคมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่ นี่ด้านหลังนะ นี่นะครับรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่าๆมันๆนะพี่นะ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ วัดอุดมคงคา คีรีเขตนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อผางนะพี่นะ ปี สองห้าหนึ่งสองนะครับเหรียญสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ดูนะครับเป็น เหรียญหล่อเหนือพรมนะครับเหนือ เหรียญหล่อเหนือพรมหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับนี่ ดูนะครับมีคราบแป้งเดิมๆคราบหล่อเดิมๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญเป็นพระหลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้าแบบนี้นะพี่นะ นี่ คมๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะพี่นะนี่ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยเลี่ยมพลาสติกวินเทจเก่าๆแบบนี้นะครับ เลี่ยมพลาสติกวินเทจเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบสามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่เป็นพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเป็นเนื้อผง คุกลักนะครับเป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ เป็นพระรูปหล่อ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะนี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะเนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะนี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะ เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โลนะครับที่ระลึกสร้างโบสถ์น้ำนะครับวัดป่าอุดมสมพรนะครับคณะศิษย์นะครับ นี่ทหารอากาศนะพี่สร้างถวายนะครับปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับนี่ ดูนะครับเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ นี่นะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบหกนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับหลวงปู่โตนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่นะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดเก่านะครับ นี่เป็นตะกรุดเก่าถักเชือกลงรักนะครับไส้ทองแดงนะครับเป็นไส้ทองแดงนะ นี่ถักเชือกลงรักเก่าๆมันๆแบบนี้นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับนี่อันนี้ก็เป็นตะกรุดนะครับตะกรุดเก่านะพี่นะ นี่เป็นตะกรุดเก่านะครับไส้ทองแดงนะครับ ไส้ทองแดง เหมือนเป็นทองแดงหรือสองกษัตริย์นะครับนี่ อ๋อเป็นตะกั่วนะพี่นะไส้เป็นตะกั่วนะครับ นี่ถักเชือกลงรักเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สามสิบนะครับ เป็นตะกรุดนะครับนี่ ตะกรุดไส้นะครับเป็นคล้ายๆฝาบาทนะครับถักเชือกลงรักเก่าๆแบบนี้นะ เป็นลายถักเชือกลงรักเก่านะครับนี่ นี่นะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบนะครับเป็นรายการสุดท้ายวันนี้นะครับ นี่พี่ๆท่านใดชอบสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ต้นคลิปนะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปดนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะพี่นะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบนะพี่นะ นี่วันนี้ก็นำพระมาให้ชมทั้งหมดนะครับเพียงเท่านี้นะพี่ๆท่านใดชอบสนใจยังไงก็อย่าลืมแอดไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับนะ และส่วนวันนี้ผมป้อมพระเครื่องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาด อี พี ใหม่ๆของป้อมพระเครื่องนะครับนะส่วนวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ